นารูโตะกลับมาที่หมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจไปส่งจดหมายให้ป้าซึนาเดะเขาก็เห็นป้ายท้าประลองโรงฝึก จึงลองเดินตามป้ายไปดูก็พบกับโรงฝึกเลือดร้อนด้วยความสงสัยจึงเข้าไปดู โรงฝึกนี้เป็นของร็อกลีที่คิดว่านารูโตะมาท้าประลองจนโดนโจมตีทะลุกำแพงโรงฝึกออกมา เมื่อรู้ว่านารูโตะแค่มาเยี่ยมชมลีก็ขอโทษทั้งหมดที่ทำไปก็เพื่อการฝึกฝน เนื่องจากพักหลังมีภารกิจให้ทำอยู่เรื่อยๆ จึงไม่มีเวลาฝึก ลีจึงได้สร้างโรงฝึกนี้ขึ้นมา คนที่มั่นใจในฝีมือของตัวเองจะต้องมาท้าประลองโรงฝึกไม่ผิดแน่ แต่ยังไม่มีผู้ท้าประลองเข้ามาเลย ลีอยากให้นารูโตะเป็นผู้ท้าประลอง เขาก็เลิ่กลั่กก่อนที่จะขอตัวไปรายงานภารกิจให้ซึนาเดะก่อนนะ เมื่อเขาส่งภารกิจให้ป้าซึนาเดะเสร็จก็พบกับไกจึงได้เล่าเรื่องโรงฝึกของลีให้ฟัง ไก่จะรับบทเป็นผู้ท้าประลองโรงฝึกให้เอง จากนั้นไก่ก็ปลอมตัว เท่านี้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว แล้วซากุระก็เข้ามาหาอาจารย์ไก่ท่านซึนาเดะมีภารกิจให้ทำ ทีมของชิกามารุที่ทำภารกิจขนส่ง ส่งคำร้องขอช่วยเหลือฉุกเฉินเข้ามา ไม่มีข้อมูลตัวจริงและจำนวนของศัตรูเลย จึงจะขอให้ไก่ช่วยไปตรวจสอบสถานการณ์ให้ที ไก่ก็รีบออกจากหมู่บ้านไปทันที ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเห็นไก่วิ่งออกไป จึงปลอมตัวเป็นเขาเพื่อลอบเข้าไปในโคโนฮะ นานาฟุชิคนนี้จะล้วงความลับทุกอย่างของหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระออกมาเอง แล้วไก่ก็วิ่งกลับมาที่หมู่บ้าน นารูโตะก็มาตามอาจารย์ไก่รีบไปที่โรงฝึกของลีกันเถอะ นานาฟุชิที่ปลอมตัวมาก็ต้องเล่นตามน้ำไปก่อน ขอท้าประลอง ถ้าเอาชนะลีได้ เขาจะยกป้ายโรงฝึกนี้ให้ และกายตัวปลอมก็โดนลีโจมตีเข้าไป เขาโดนลีโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวจนตั้งตัวไม่ทัน แล้วเขาก็ขอยอมแพ้ ลีดีใจมากที่ขับไล่ผู้ท้าประลองโรงฝึกคนแรกให้กลับไปได้อย่างงดงาม แต่นารูโตะว่าไม่ใช่แล้วที่เขาบอกว่ายอม หมายความว่ายอมมาเป็นผู้ท้าประลองโรงฝึก สรุปก็คือเมื่อกี้แค่อุ่นเครื่องนิดหน่อย จากไหนถึงเอาจริงตั้งหากล่ะ จากนี้ไปลีจะขอเอาจริงบ้างแล้วนะครับ แล้วเขาก็รับการโจมตีของลีต่อไป อาจารย์ไกมาถึงทีมชิกามารุที่แค่โดนพวกลิงโจมตี มันหมายตาขนมที่โจจิซื้อมาตุน แต่สัมภาระที่สำคัญยังปลอดภัยดีครับ อิโนะเข้าใจว่าเป็นการโจมตีของศัตรูเลยขอความช่วยเหลือไป เมื่ออาจารย์กายนึกขึ้นได้จริงสิไม่ใช่เวลามาทำอย่างนี้นี่นะ ต้องรีบไปที่โรงฝึกของลีแล้ว ไก่ตัวปลอมโดนลีโจมตีเข้าไปจนทะลุกำแพงออกไปด้านนอกโรงฝึก นารูโตะก็ขอเวลานอก เขาไปปลุกไก่ตัวปลอม ถ้าไม่ตอบโต้ไปบ้าง เดี๋ยวผมก็อาจโดนให้เป็นคู่ต่อสู้แทนซะหรอก พักหลังนี้ทำภารกิจดุเดือดอย่างต่อเนื่องเลยไม่ได้นอน คิดว่าพักสักหน่อยก็คงจะดีขึ้น ตอนที่พักอยู่นารูโตะช่วยไปเป็นคู่ต่อสู้ให้หน่อยนะ ไก่ตัวปลอมก็เข้ามาต่อสู้อีกรอบคราวนี้ใช้คาถาเงาแยกร่างลีก็จัดการได้หมดไก่ตัวปลอมก็แปลงร่างเป็นซากุระจังลีซาบซึ้งดีใจมากตั้งแต่เกิดมาเพิ่งมีความสุขอย่างนี้เป็นครั้งแรกซากุระก็โจมตีลีเข้าไปนานาฟุชิรู้สึกเหมือนจะโดนดึงเข้าไปพัวพันกับปัญหาอะไรสักอย่างจึงแปลงร่างเป็นลีเพื่อหนีออกจากที่นี่แต่อาจารย์ไก่ตัวจริงก็มาถึงเขามาที่นี่เพื่อล้มลีแล้วรับป้ายนั่นไปซะ แล้วลีก็กระเด็นเข้ามาในโรงฝึกช่วยช่วยด้วยไก่ตัวจริงก็กระโดดเข้ามานารูโตะก็กลับสู่ร่างเดิมลีตัวปลอมก็โดนโจมตีเข้าไปอีกการปลอมตัวของไก่ก็หลุดออกลีตัวปลอมก็กลับสู่ร่างเดิมหมอนั่นเป็นใครกันนะ ทั้งสามคนจึงพาหมอนั่นมาหาซึนาเดะที่กำลังจะเรียกมาทำภารกิจอยู่พอดีเพิ่งมีข้อมูลเข้ามาเมื่อกี้ดูเหมือนนินจาที่ชื่อนานาฟุชิจากแคว้นแห่งหุบเขาจะเข้ามาหาข้อมูลเรื่องราวภายในของหมู่บ้านเราอาจจะลอบเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ได้อยากให้รีบไปค้นหาชายคนนี้ทันทีแล้วก็จับมันซะพวกเขาจับมาให้เรียบร้อยแล้วครับภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วตอนนี้ก็จบลง